สวัสดียามเช้าค่ะ อะไรโฟกตรงนั้นเขาจะทำอะไร ฮะ อะไรนะ
พวกเขาจะทำเล่าไป
เล้าไก่ อ๋อตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มตั้งเสาแล้ว ที่แล้วบ่มือนี่
เร็วเร็ว
<laughs>
บอกเขาไปว่าโบก ยกมือสวัสดีเขาคนเหรอ
นี่ก็ ช่างช่วยนะคะโอ้ เขาเรียกอะไรนะ ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยช่างป่ะ อืมนี่ก็เป็นผู้ช่วยช่างนะคะ ช่างช่างแบบไหนไม่รู้นะคะ จะทำเล้าไก่นะคะ น้องแอนวันนี้อาบน้ำหรือยังคะคนสวย
ยังเลย
อากาศวันนี้ก็นะคะเหมือนฝนจะตกเลย ยังไม่มีแดดเลยนะคะวันนี้ ยังไม่มีแดดเลยจ้า ก็กิจกรรมนะคะ ทุกเช้านะคะของคุณตานะคะก็จะทำแบบนี้นะคะทุกวันนะคะ ส่วนน้องแอนล่ะ ทำอะไรบ้าง กิน
กินอย่างเดียว
<laughs> และก็กิน และก็กิน <laughs> ใช่ไหมคนสวย กินอย่างเดียว
เสมอกัน ไปไหนอีก ไปมาสองคนนี้ ต้นต้นใหญ่ๆเด้อ โอ้ยจะเบรกมา นี่ละต้นนี้ต้นนี้
อืม โยนอะไรน้องแอน
ฮะ ยับ
อากาศดีดีนะคะวันนี้ ไม่ร้อนนะคะวันนี้
มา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 
โฟกอย่าโยน
เอ๊ะ อะไรอยู่ฮะ
โฟกมาโยนมาเหรอ
มันย้อนนะมั้ง ดี มาจับตรงนี้นะ
นึกว่าแต่น้าแอนโยนที่ไหนได้โอ้
เอาเก้าอี้มาวะ
ต่อต่อต่อ
จะเอาไปไหมเนี่ย ฮะ คือในห้าบนตำเรา ตำที่ตาม ขยับเก้าอี้ไปชิดๆแล้ว
ไหนไหนไก่อยู่ไหนหมดละตอนนี้
ลบเข้าไหน
ไก่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ไก่หาย
ขยับเก้าอี้มาชิดกับเสา
โอ้เนาะ
มันตั้งไม่ได้ก็ ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า ลงไหมลงไหม ไปดูพื้นที่ว่ามันจะตั้งเก้าอี้ได้ไหมลงก่อน ให้มันมาทางนี้
เป็นกำลังใจนะคะให้
เอา
นะคะสองตาหลานด้วยนะคะทำเล้าไก่นะคะ
อ่า
<laughs>
ไปยืน ได้จะตีตะปู จับ จับไว้ก่อน ไปดูก่อน
ทางนี้เป็นอะไร ทางนี้ก็โยนจังโยนทำไมนี่ ฮะ โยนทำไมคนสวย หูกลางด้วย ฮะหนูโยนทำไมคะ หนูโยนทำไมเอ่ย
รู้ตอนนี้แหละ
กลับมาอันนี้เรื่องเลย ไป
นั่นนั่นนั่น จะโยนน้องภู
มาตีตัวนี้ทำมาก่อน
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หัวฟู